เราอยากจะเป็นแพลตฟอร์มตรงกลางเนี่ยสำหรับ เอส เอ็ม อี ที่อยากจะเอาของมาจัดจำหน่ายสำหรับคนในประเทศไทย อยากจะคนที่อยากจะมีรายได้ที่สองธุรกิจที่สามเนี่ยเข้ามาเอาสินค้าของเราไปจำหน่าย เราอยากเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นความภูมิใจของคนไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณก้องครับ สวัสดีครับนะผมนะฮะชื่อไม้นะฮะธีรพงษ์จงใจงามนะฮะเป็นสมาชิก
ครับ
INDEEM นะฮะตอนนี้อยู่ในตำแหน่ง Millionaire นะครับ แล้วก็มีน้องอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นสมาชิก INDEEM ด้วยกันนะครับ อยากให้น้องแนะนำตัวเองนะครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อมาร์คนะครับอ่าชื่อจริงชื่ออภิสิทธิ์พุชชงนะครับตอนนี้ดำรงตำแหน่ง Manager นะครับ
วันนี้ก็อยากจะมีตัวผมเองนะฮะก็มีคำถามหลายๆอย่างเนาะอยากอยากจะถามคุณก้องเลยครับว่าอ่า
ครับ
INDEEM คืออะไรครับคุณก้อง
โอ้ ก่อนอื่นก็ต้องยินดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สตูดิโอของเรานะครับ
ครับ
INDEEM ก็ก่อตั้งเมื่อ สาม ปีที่แล้วครับ โดยมีผมแล้วก็มีพี่โจมีคุณโอม แล้วก็มีคุณตรงครับวันนั้นก็มีคำถามว่าถ้าเราอยากจะมีแบรนด์ของคนไทยที่เป็นธุรกิจเนี่ยที่เป็นธุรกิจเครือข่ายที่เป็นธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ซึ่งเราอยากให้เป็น เอ็ม แอล เอ็ม ที่มีเทคโนโลยี หรือเรียกได้ว่าเป็น เอ็ม แอล เอ็ม ที่เป็น tech หรือเป็น Marketing Tech ชนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เราก็มีความฝันที่เราจะทำเมื่อ สาม ปีที่แล้วว่าถ้าเราทำแล้วให้ทุกคนภูมิใจไปกับบริษัทของคนไทย มีสมาชิกเป็นของคนไทยที่เราสามารถเป็นแพลตฟอร์มตรงกลางที่จะเป็นระหว่าง เอส เอ็ม อี สามารถนำสินค้าเข้ามาขายในแพลตฟอร์มของเราได้ มีสมาชิกที่สามารถนำสินค้าของเราไปทำธุรกิจหรือทำเอาไปเติบโตได้ อันนั้นก็เป็นความฝันเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ถ้าถามว่า INDEEM ณวันนี้คืออะไร INDEEM ก็คือ เอ็ม แอล เอ็ม Tech อันชนิดหนึ่ง เอ็ม แอล เอ็ม Tech ที่มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเพื่ออะไร มีเพื่อให้สมาชิกสามารถทำงานได้อย่างง่ายขึ้น ได้มั่นคงขึ้น และมีโอกาสที่จะเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นครับ
ครับผมถูกต้องครับ
อ่า
เป้าหมายของ INDEEM คืออะไรครับ
ก็ถ้าเป้าหมายหลักใหญ่ที่สุดของ INDEEM เนี่ยก็คือว่าเราอยากให้สมาชิกของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ นี่คือภารกิจของพวกเราฮะ INDEEM แล้วก็ถ้าถามว่า INDEEM มีเป้าหมายอย่างไรในการเติบโตในอนาคต อย่างที่เราเคยพูดไว้แล้วว่าเราอยากให้ INDEEM เนี่ยเป็นความภูมิใจของสมาชิกทุกๆคน อยากให้ INDEEM เนี่ยเป็น global company หนึ่งในหมุดหมายหรือหลักการที่เราหรือเป้าหมายที่เราจะไปเนี่ยเราก็อยากให้ INDEEM เนี่ยได้เข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ เราก็เคยบอกเอาไว้แล้วเราเข้าดาวแล้ว ตั้งแต่ สิบหก เดือนที่ผ่านมาทุกๆวันทุกๆเวลาเนี่ยเราก็ยังคง on track ตามเป้าหมายนั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อติดตามข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ INDEEM ก็มีบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ไม่ต่ำกว่า สอง บริษัทเข้ามาเจรจาขอ เอ็ม แอนด์ เอ หรือ Merge and Acquisition เข้าสู่เรา นั่นหมายความว่าเราก็ต้องเหมือนกับครึ่งครึ่งทางของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วนั่นหมายความว่ามีการส่งบัญชี มีการตรวจสอบบัญชีที่ถูกต้องตามหลักของบริษัทจำกัดมหาชนหมายความว่าเตรียมความพร้อมเข้าสู่ระดับนั้น นั่นหมายความว่าตอนนี้ on track ไหมก็ on track อยู่เป้าหมายเดียวคือว่าเป้าหมายเหมือนกับเมื่อสี่ปีที่แล้วเราก็อยากให้ INDEEM เนี่ยเป็นบริษัทที่สมาชิกทุกคนภูมิใจ ถ้าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมั่นใจได้ว่าเราเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ มีเป้าหมายที่ชัดเจนและ keep on track อยู่ณเวลานี้ครับ
แล้วก็ INDEEM เนี่ยเปิดมาสามปีแล้วนะทุกคนคุณก้องเนาะสามปีกว่าเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ครับ ต้องถามพี่ไม้ก่อนผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างพี่ไม้
<laughs> ตัวผมเองครับก็ตัดสินใจแบบอ่า full time ทำอ่าตั้งใจทำกับ INDEEM ปีครึ่งนะครับก็อ่ามีรายได้มากกว่าสองล้าน
สองล้าน
ครับผม
ปีครึ่ง
ปีครึ่งครับ
เป็นไง รู้สึก
ก็ถือว่ารู้สึกว่าชีวิตอิสระขึ้นจากเมื่อก่อนเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นตามตลาดนัดทุกวันนี้ก็มีเวลามากขึ้นนะครับ
ครับ
รายได้เฉลี่ยต่อเดือนก็แสนกว่า
หลายคนอาจจะไม่เชื่อมันเกิดขึ้นได้จริงไหมพี่ไม้
เกิดขึ้นจริงครับเพราะว่าถ้าคนที่ได้รู้รู้จักผมรอบข้างเพราะว่าผมก็มีค่าใช้จ่ายมีค่าดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ถ้าวันนี้ผมชีวิตผมไม่ได้ไปขายของแล้ว ผมมีรายได้ทางเดียวคือ INDEEM
ครับ
ถ้าปีครึ่ง นะฮะผมไม่ไปขายของเลยคุณก้องคิดว่าผมจะอยู่ได้ไหมฮะ
อยู่ได้
ดังนั้น INDEEM ให้ได้ครับผมถึงสามารถที่จะรอดในสถานการณ์วิกฤตโควิด
ครับ
ในจังหวะนี้ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่ไม้ขอบคุณพี่มาร์คขอบคุณสมาชิก INDEEM ทุกๆคนนะฮะก็ในช่วงสามปีที่ผ่านมาครับเราก็ภูมิใจแล้วก็ผูกพันกับ INDEEM มากก็ที่ผ่านมาครับสามปีก็ INDEEM ก็สามารถทำให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จหลายๆท่านมีคนที่ได้รับผลตอบแทนหกสิบล้านหนึ่งคนมากกว่าสิบห้าล้านไม่ต่ำกว่าห้าคนมากกว่าหนึ่งล้านไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนมากกว่าหนึ่งแสนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน ได้รายได้มากกว่า หนึ่งหมื่น บาทไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คนนะฮะก็เป็นความภูมิใจฮะของพวกเราได้มีโอกาสทำให้หลายๆคนได้มีโอกาสฮะมีชีวิตที่ดีขึ้นครอบครัวมีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในแง่ของผลลัพธ์ก็คือว่า INDEEM ก็มีโอกาสได้ร่วมทางได้มีบริษัทตลาดหลักทรัพย์เข้ามาขอ เอ็ม แอนด์ เอ ก็อยู่ในระหว่างเจรจาแล้วก็มีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ต่างๆที่เป็นโปรเจกต์แห่งอนาคตได้ทำอีกหลายธุรกิจที่ INDEEM เข้าไปเกาะเกี่ยวเกาะติดกับธุรกิจแห่งอนาคตก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์และเป็นความภูมิใจของพวกเราในฐานะทีมงานของ INDEEM ครับ
แล้ว INDEEM นะครับพัฒนาไปตามโลกได้อย่างไรครับ
INDEEM พัฒนาตามโลกเป็นยังไงผมเชื่อว่าทุกๆบริษัทเนี่ยเราก็อยากที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้โลกมันหมุนเร็วขึ้นทุกวันพอโลกมันหมุนเร็วขึ้นทุกวันเนี่ยเราก็ต้องก้าวให้ทันแล้วผมคิดว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงจุดตัดของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนั่นหมายความว่าถ้าเทคโนโลยีมันอยู่ตรงไหน ความต้องการของคนคืออะไร INDEEM พร้อมจะเข้าไปจุดนั้นเสมอ นั่นหมายความว่าทุกธุรกิจอ่ะมันมีขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้คน ที่จะเดินเคียงข้างพร้อมกับคน นั่นหมายความว่าอะไรเป็นโอกาส อะไรมีปัญหา อะไรที่ INDEEM สามารถเข้าไปทำได้ เราก็จะก้าวตามทันพร้อมกับโลกใบนี้ที่หมุนไปเร็วเท่าไหร่นัก อย่างตอนนี้ฮะก็เทคโนโลยีบล็อกเชนผมว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นแน่นอน ทุกๆอย่างก็ปรับตัวตามไปสู่บล็อกเชน มีบล็อกเชนก็สามารถที่จะมี Cryptocurrency มี Cryptocurrency ก็สามารถที่จะมี digital asset ก็สามารถจะมี digital asset มี digital asset ก็สามารถที่จะมี เอ็น เอฟ ที มี เอ็น เอฟ ที เราก็สามารถที่จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็น Play and Earn สามารถที่จะมีการที่เราจะสามารถหาสินทรัพย์อะไรบางอย่างที่เกิดจากการทำกันในระบบนี้ได้ ซึ่งในอนาคตผมก็เชื่อว่าเราก็จะเป็นบริษัทที่มีทุกอย่างที่พูดมาครบทั้งหมดครับ
คุณก้องพูดมาถึงขนาดนี้แล้วก็อยากจะแบบเจาะลึกเลยว่าคริปโตเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับ INDEEM ครับ
คริปโตมันเกี่ยวกับอะไรกับ INDEEM ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทาง INDEEM เนี่ยก็มีโอกาสได้ร่วมกับบริษัทจำกัดมหาชน หรือบริษัทที่อยู่ในตลาดนะครับที่มีคริปโต คริปโตก็คือว่าเป็นสกุลเงินทางดิจิทัล เราก็มีโอกาสได้ ใช้ Product ซึ่งเป็นเหรียญของบริษัทอื่น นั่นหมายความว่ามันมีขึ้นมาเพื่ออะไร มันมีขึ้นมาเพื่อให้สมาชิกหลาย ๆ คนของเราที่อยู่ต่างประเทศ มันให้สมาชิกหลาย ๆ คนของเราที่ต้องจับจ่ายใช้สอยที่อยู่ใน INDEEM อยู่แล้ว เป็นเหมือน tokenize ซึ่งทำให้มีการแลกเปลี่ยนเงินตราโดยเราสามารถที่เป็นความสะดวกมากมายขึ้น ซึ่งบริษัทเหล่านั้นน่ะซึ่งเป็นบริษัทมหาชนเขามองเห็นอะไรใน INDEEM นั่นหมายความว่าเรามี Ecosystem หรือเรามีระบบนิเวศทางการใช้ของเรา ที่ผ่านมาเราใช้ของคนอื่น ในอนาคตเราก็เลยอยากจะมีเหรียญหรือสกุลเงินดิจิตอลที่มันผูกพันกับ INDEEM มากยิ่งขึ้น นี่ก็คือความต้องการของ INDEEM เพราะว่าโลกในอนาคตเนี่ย ยังไง บล็อกเชนเกิดขึ้นแน่ ยังไงสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า Cryptocurrency หรือสกุลเงินทางดิจิทัลหรือการแลกเปลี่ยนเงินทางดิจิทัลเกิดขึ้นแน่ นั่นหมายความว่าเข้ามาเพื่ออะไร เข้ามาเพื่อให้สมาชิกที่อยู่ต่างประเทศ ทำงานง่ายขึ้น ทำให้สมาชิกของเราสามารถที่มีระบบในการจัดเก็บจัดการรูปแบบผลตอบแทนกับ INDEEM ได้ดียิ่งขึ้น
พอถึงพูดถึงคริปโตแล้วน้องมาร์คมีคำถามอยากจะถามคุณก้องเนี่ยฮะ
ก้องครับอ่า Ant Token คืออะไรครับ
Ant Token ก็คือชื่อของมัน Ant ก็คือมด มดก็คือว่าสิ่งมีชีวิตที่มีพลังในการที่จะรวมกันอยู่ และสร้างสรรค์สิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวของมันเองได้เยอะจากการที่มันร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน Ant Token ก็คือโทเค็นหรือคริปโตสกุลหนึ่ง สกุลที่สมาชิก INDEEM ทุกคนจะมีโอกาสได้ใช้และแลกเปลี่ยนมันอย่างได้เกิดผลประโยชน์สูงสุด เรามีความเชื่อว่าแต่ก่อน INDEEM เนี่ยเราต้องการที่จะก้าวทันเทคโนโลยี ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ใช้โทเค็นได้ใช้เหรียญของบริษัทจำกัดมหาชนต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ตอนนี้ INDEEM เองก็มีโอกาสได้ร่วมกับ Ant Token ซึ่ง Ant Token ก็มองเห็นว่า INDEEM มีศักยภาพ มี Ecosystem มีจำนวนสมาชิกนับแสนแสนรหัส มีจำนวนเงินหลายล้านบาทต่อเดือนที่ต้องใช้หรือแลกเปลี่ยนระหว่างกัน Ant Token ก็จะเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ฮะ อันที่หนึ่งการครอบครองเหรียญ Ant Token เนี่ยก็จะใช้สิทธิ์ก็จะได้สิทธิประโยชน์ในการที่ INDEEM เนี่ยเข้าไปร่วมกับการมีเหมืองในการขุดคริปโต นั่นหมายความว่าถือ Ant Token ก็เหมือนกับมีเหมืองเป็นของเราเอง อันที่สองก็คือว่าสิทธิประโยชน์ที่ได้จากการครอบครองเหรียญของ Ant Token อันดับที่สามนะฮะในมูลค่า Ant Token ที่มันเติบโตขึ้นทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่ได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยครับ
ครับก็อยากจะมีคำถามนะครับในเรื่องของ Ant Token ครับ
ครับ
หลายๆท่านนะฮะกำลังแบบสนใจมากๆเลยตอนนี้นะฮะว่า Ant Token เนี่ยจะเข้ากระดานเทรดตอนไหนครับคุณก้อง
ก็ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเชื่อว่า สองพันห้าร้อยสิบหก นี่เต็มสมบูรณ์แน่นอน
ฟังถึงตรงนี้แล้วขนลุกเลยนะฮะ Ant Token นะฮะน้องมาร์คมีอะไรจะฝากถึงคุณก้องตอนสุดท้าย
พี่ก้องครับอ่าสุดท้ายนะครับอ่าอยากให้พี่ก้องอ่ะเชิญชวนอ่ะคนที่มาถือ Ant Token กันเยอะๆนะครับ
ผมก็เชื่อว่าตอนนี้ โลกอนาคต มันอยู่ณปัจจุบันแล้ว นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนี้มันจะหมุนเร็วมากๆ นั่นหมายความว่า Cryptocurrency มาเร็วแน่นอน อยากให้ลอง อยากให้รู้ อยากให้ได้ก่อน อยากให้เรียนรู้ไปกับมัน พร้อมกับโลกที่จะกำลังจะเกิดขึ้น และสำคัญที่สุดก็คือว่าอยากให้มาร่วมเดินทางกับ INDEEM เพราะ INDEEM จะนำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสมาชิก อะไรที่เป็นอนาคตเราจะมานำมาเติมเต็มสู่ INDEEM ทุกๆอย่าง แล้วผมเชื่อว่าในโลกที่มันหมุนเร็วทุกวันนี้คือใครหมุนทัน มีสิทธิ์ก่อน ใครเข้าใจก่อนมีโอกาสมากกว่า ก็อยากให้ร่วมเดินทางไปกับ INDEEM แล้วก็อยากให้ทุกคนก็มี Ant Token ไว้ในครอบครอง เพื่อเราสามารถที่จะมีธุรกิจที่สอง งานที่สาม รายได้ที่สี่ หรืออะไรก็แล้วแต่ เพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้น คนที่เรารักมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้คือจุดมุ่งหมายของ INDEEM ครับ
ถึงตรงนี้แล้วเนาะก็อยากจะขอบคุณคุณก้องเนาะที่นะครับมาให้ คำตอบทุกคำถามที่มีนะฮะหลายๆท่านที่มีความสงสัยเกี่ยวกับ INDEEM น่าจะได้คำตอบไปหมดแล้วนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้
ยินดีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับครับมีโอกาสพบกันใหม่นะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ